ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกๆคนด้วยวันนี้มาอยู่กับผมช่อง Cat Game Channel แล้ววันนี้ผมจะมาเล่น Blox Fruits คือจริงๆก็ไม่ได้อัดหรอกตอนฟาร์มอะ แต่ตอนนี้ก็ รอบอสเกิดไม่มีอะไรทำแปลกๆแปลกๆแฮะ ซึ่งวันนี้ก็ เจอคน กำลังเต้นอยู่ แล้วอีกคนหนึ่งก็ทำอะไรไม่รู้ สวัสดีเพื่อน นายคือเป็นโลกสามใช่ไหม ฉันรู้นะ ซึ่งก็มาดูผลกันว่าผลอะไรขายบ้าง โอเค วันนี้คิดว่าผล แทบไม่มีผลดีๆขายเลย หมดสต็อก แต่วันนี้ผลแสงขาย ผลมืด ผลอะไรนะ เลื่อน ผลควัน ผลระเบิด ผลบากี้ แล้วก็ผลครอบครอบแล้วก็ผลโลขาย ประมาณนี้ ตอนนี้ใช้ผลแมกมาอยู่ทุก skill แล้ว จะเก็บเงินให้ถึง500,000รอบอสเกิดนานมากกี่โมงแล้วอะ อีกนาน สองคนนั้นจะมาตีบอส มั่ง อะไรนะ เดี๋ยวก็ตัดไปตอนที่บอสเกิดเลยนะ ขี้เกียจละ เกมบักบักแปลกๆแฮะ ผมคิดไว้แล้วว่าระหว่างรอน่าจะ ไปตีลิง โอเค ไปที่เกาะลิง ผมขี้เกียจ ไม่อยากสุ่มผลเลยดวงน่าจะเกลือ หรือเปลี่ยนดาบ คิดว่าผ้าคลุมกับหมวกอันนี้อันไหนเท่กว่ากัน คอมเมนต์มาด้วยถ้ารู้ แต่ใส่ผ้าคลุมไว้ก่อนดูเท่ดี ตีลิงรอ ลิงมีทำที่สังเกตด้วย แล้วก็ตัดไปตอนที่ไอ้นั้นเกิดเลย เฮ้ย เราไปเจอคนใช้ผลด้วย ดูซิว่าเขาน่าตีไหม หรือว่าตีได้ไหม ไม่ได้ เลยบนนี้ แบบ โอเค ฟาร์มต่อ มีลิงหนึ่งตัว ขี้เกียจพูดแล้วตัดเลยดีกว่า อู้ อยู่ดีๆ ก็ได้เงิน 800 ฟรี บักอะไรเนี่ย ไปทำเควสต่อไป เฮ้ย ทุกคน เราเจอคนใช้ผลเสือดาวด้วย เอื้อ ตาย อุตส่าห์คิดว่าเลือดตัวเองเยอะแล้วนะเนี่ย ดูซิว่าเขาจะมาทำอะไร เดี๋ยวค่อยไปทำเควส โอเค ดูจากสภาพน่าจะมาสุ่มผลหรือไม่ก็มาต่อสู้กันนี่แหละ น่าจะมาสุ่มผลมั้ง แต่ผล โอ้ my god สปริง อุ๊ย อยากได้จังเลย ขอหน่อยสิ ขอหน่อย อยากได้ผลสปริง อยากได้ อยากได้ผลสปริง เย่ เย่ โอ้เย่ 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 เออ แน่ เดี๋ยวแป๊บนึง เหมือนจะมีผลสปริงในนี้แล้ว ใช่หรือไม่ โอเค ยังไม่มี งั้นก็จัดเก็บ เรียบร้อย ได้ผลมาอีกหนึ่งผล ซึ่งผลที่เรามีก็จะมีประมาณนี้ หนาม ผลอันนี้น่าจะไม่รู้อะ ตอนนี้ผลระเบิด สปริง บาร์กี้ แล้วก็น้ำหนักกิโลนั่นแหละ โอเค ตัดต่อ ตัดต่อนะ ฉันนั่งตกเสืออยู่ริมตลิ่ง แต่เอาจริงๆ มันเป็นแค่ลิงตัวหนึ่ง ตายซะ กว่ามันจะเกิดนะก็นานเลย สู้ผลก็ไม่ได้ด้วย เบื่อละ แล้วก็ AFK อยู่ตรงนี้นั่นแหละ เฮ้ย อะไรนะ อร่อย โอเค เดี๋ยวจะไปดูที่เกาะกลางนะ มั้งนะ เผื่อว่าน่าจะมี หรือไม่เผื่อว่าน่าจะเกิดแล้ว เจ้าบอสอะไรสักอย่างนี่ แต่ที่เนี่ยตอนนี้น่าจะจมน้ำตายก่อน ตายแน่กู ตาย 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 โอเค เรือช่วย เดี๋ยวพักสักแป๊บหนึ่งก่อนที่จะเกือบ RIP โอเค ดูสิ ตะกี้ไปกินอะไรมาสักอย่างเลย ยังไม่เกิด อุ้ย เกิดพอดีเลย ตายซะ นี่ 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 ฉันไม่เคยเจอปีศาจที่โง่ขนาดนี้มาก่อน โอ้ย เชี่ย ตีแรงโคตร เออ ตายแน่ มันไม่สนใจเพื่อนกูเลย ตายซะมึง เล็งแต่กู แหลก เฮ้ย ได้ดาบมันมาแล้ว ใช่ไหม ใช่ เย้ ได้ดาบมันมาแล้ว เท่ เย้ เท่มาก รู้สึกว่าดาบมันกระโปกจังเลย อันนี้แค่มีความรู้สึกนะ คือแบบหาคลิกดูก็เท่นะ ฉันนะคือ ฉันคูด โอเค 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 คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วแหละ มีแค่นี้ ก็แค่รอบอสเกิดแล้วก็มาตีแค่นี้ ใช่ แค่นี้แหละ บาย ถ้าเกิดชอบขอให้กดไลค์ กด subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่างๆ โอเค แล้วอย่าลืมกดติดตามด้วย ถึงแม้จะแทบไม่มีใครติดตามก็ตาม โอเค ประมาณนี้แหละ บาย